สัมผัสแห่งหัตถศิลป์ไทยอันทรงคุณค่า ในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากภูผาสู่มหานที นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากภูผาสู่มหานที จัดขึ้นภายใต้แนวคิดการเดินทางแห่งศิลปะและหัตถกรรมไทย ภายใต้พระบารมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยนำศิลปะและหัตถกรรมไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ตั้งแต่ภูผาสูงของภาคเหนือ จนถึงทะเลใหญ่ของภาคใต้ มานำเสนอเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสะท้อนให้เห็นถึงพระวิริยะอุตสาหะในการส่งเสริมอาชีพและการสร้างรายได้ให้แก่ราษฎร ตลอดจนพระวิสัยทัศน์ที่ใส่ใจในงานหัตถศิลป์จนก่อให้เกิดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานต้องขอบคุณไอคอนสยามค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมงานจากภูผาสู่มหานทีนะคะเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะซึ่งเราได้เห็นถึง พระอัจฉริยภาพ และก็พระปรีชาสามารถนะคะในการที่พระองค์ท่านทรงงานอย่างหนักมากแล้วก็ในเรื่องของผ้าไทยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับประชาชนคนไทยมา เรียกว่ายาวนานมากๆเลยแล้วจนถึงวันนี้ค่ะเราก็มีโอกาสได้นำเรียกว่าไงเหมือนมีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบแล้วก็ได้มาสวมใส่ผ้าไทยในรูปแบบที่ดูร่วมสมัยสามารถใส่ได้ดูเก๋ไก๋อะไรเงี้ยนะคะแล้ว ก็งดงามมากๆซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยก็จะเป็นผ้าไทยจากทุกภาคที่มาโชว์นิทรรศการให้เห็นกันในงานนะคะแล้วก็จะมีการจัดงานเนี่ยถึงวันที่ 12 สิงหาคมใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาร่วมชมได้นะคะนิทรรศการเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับเขาเรียกไงผ้าไทยหรืองานหัตถศิลป์นะคะมี ย่านลิเภาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากมายเก๋ๆที่เราอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นที่ไหนนะคะซึ่งทางไอคอนสยามเองเนี่ยก็รวมมาไว้ให้ได้ชมที่นี่กันแล้วก็ ข้างหลังนี้ก็จะมีผ้าไทยผ้าไหมมากมายนะคะก็สามารถมาซื้อมาดูได้ถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้ค่ะ ปกติแล้วมีโอกาสได้ใส่ผ้าไทยบ่อยค่ะ ในฐานะที่เป็นนางแบบด้วยเป็นนักแสดงด้วยจากกิจกรรมงานต่างๆด้วยเนี่ยเราก็เรียกว่าถ้ามีโอกาสเราก็จะพยายามสวมใส่ผ้าไทยเพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถใส่ผ้าไทยให้สนุกได้ให้ดูเก๋ได้และผ้าไทยใส่ง่ายและใส่สบายในรูปแบบและดีไซน์ที่เหมาะกับตัวเราอาจจะแค่แจ็คเก็ตแค่สูทแค่ เสื้อหนึ่งตัวกับกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมีเสื้อคลุมหนึ่งตัวที่เป็นผ้าไทยแต่ละผ้าก็จะมีรูปแบบมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยซึ่งแพนว่าเราสามารถเลือกและดีไซน์ในแบบที่เป็นตัวเราได้นะคะแล้ววันนี้เนี่ยในงานเมื่อกี้ไปเดินดูมาแล้วนิดนึงก็เห็นว่ามีจากหลากหลายภาคแล้วก็ลายสวยๆทั้งนั้นเลยยิ่งมีลายก็ยิ่งดูสนุกขึ้นแล้วก็ลองดูสีสันที่เหมาะกับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแพนว่ามันก็เป็นการเรียกไงสร้างแรงบันดาลเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการ สร้างพลังดีๆให้กับเราในฐานะคนไทยทุกๆคนด้วยค่ะ ใครที่จะ present ได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคนไทยจริงๆค่ะ ก็เมื่อสักครู่ที่บอกไปก็คือว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้ด้วยนะคะ แล้วก็งานนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านเนี่ยค่ะ ก็เรียกว่ามีให้ประชาชนคนไทย และก็ชาวต่างชาติเนี่ยได้เห็นถึง พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน แล้วก็พระปรีชาสามารถนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้พระองค์ท่านก็ทรงเป็นต้นแบบให้กับคนไทยทุกๆคนในเรื่องของผ้าไทย ให้เราสามารถที่จะ เรียกไงดีเลือกที่จะสวมใส่ได้ตามโอกาสที่เหมาะสมค่ะค่ะก็ใครที่สนใจนะคะ จากภูผาสู่มหานทีค่ะ มีการจัดนิทรรศการนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมที่ไอคอนสยาม ใครที่สนใจก็เชิญชวนนะคะ